ค่ะดวงปี 65 ให้เลยนะคะสำหรับคนราศีมังกรคุณจำไว้ให้ดี ไม่ว่าวันนี้คุณจะเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้คุณไปหาของมาเสริมให้คุณเองนะคะ อย่างเช่น วันจันทร์ต้องเสริมอะไรอะไรพวกนี้คุณต้องมีเองอยู่แล้ว อันนี้เราจะเอาผ่าดวงกันอย่างเดียวเลย ราศีมังกรนะคะ ฟังนะ ราศีมังกรปี 65 ฟังนะคะ คุณจะเป็นดวงที่ มีโชคเกี่ยวกับการค้าขายใหญ่ที่สุด คนราศีมังกรปี 65 ผ่าดวงโดยแม่หมอนะคะ ฟังไว้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นลูกจ้างใคร ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นแม่บ้าน ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใคร คนราศีมังกร คุณต้องเสริมโดยการค้าขายค่ะจำไว้นะ คนมังกรต้องค้าขายอย่างเดียว เป็นลูกจ้างเขาก็ไม่รวย เป็นนายจ้างก็ยังไม่รวยค่ะ เป็นทำงานเป็นแม่บ้านก็ไม่รวยค่ะ สามีให้กินให้ใช้ก็ยังไม่รวยค่ะ คุณจะรวยก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการค้าขายมาเสริม เพราะเวลาเราได้ค้าขาย การค้าขายคือการเพิ่มพลังให้กับตัวเองของคนปีมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นคนปีมังกรค่ะ คุณจะรวยก็ต่อเมื่อคุณมีการค้าขายเกิดขึ้น ขายอะไรก็ได้ค่ะ ขายสินค้า ขายประกัน ขายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการขาย การขายจะ ทำให้คุณ แบบโอ้โหพุ่งทะยาน เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะคะ ใครราศีมังกรต้องค้าขายถึงจะเสริมอย่างอื่นให้รวย อย่างเช่น พอคุณมาทำธุรกิจค้าขายปุ๊บ มันจะไปเสริมในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักครอบครัวแบบนี้ โอเคนะคะ จบไปกับมังกร